สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะมาทบทวนในส่วนของนะคะ อักษรนะคะ ไตรยางศ์ 3 หมู่นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำงานนะคะ ตามแบบฝึกหัดหน้าที่ 26 นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูก็จะมาทบทวนนะคะ ไตรยางศ์อักษร 3 หมู่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นอักษรกลางนะคะ อักษรสูง และก็อักษรต่ำนะคะ ทีนี้เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ มิฉะนั้นแล้วนักเรียนบางคนก็อาจจะทราบแล้วนะคะ ว่าอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ แต่ว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทีนี้ครูจะมาสอนการดูนะคะ หรือว่าเทคนิคนะคะ ในการดูว่านะคะ คำที่ครูให้มานะคะ เป็นอักษรที่จัดอยู่ในอักษรหมวดหมู่ใดนะคะ ระหว่างอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ครูมีอยู่ทั้งหมด 5 คำ คำที่ 1 นะคะ คือคำว่าแก้วนะคะ คำที่ 2 ตัวอ่อน คำที่ 3 ขนุน คำที่ 4 ค้างคาว และคำที่ 5 คือคำว่าสายหยุดนั่นเองนะคะ ทีนี้การพิจารณานะคะ การพิจารณาว่าคำที่ครูให้มานะคะ หรือในแบบฝึกหัดที่ครูกำลังสั่งให้นักเรียนทำเนี่ยนะคะ คำไหนเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ ง่ายๆเลยเทคนิคก็คือเราจะพิจารณานะคะ พยัญชนะต้นนะคะ คำว่าพยัญชนะก็คือกอไก่ ใช่ไหมคะ ถึงฮอนกฮูกนะคะ ทั้งหมด 44 ตัวนะคะ ทีนี้พยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะตัวแรกของคำนะคะ พยัญชนะตัวแรกของคำคำนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 1 คำว่าแก้วนะคะ แก้วนะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวกอไก่ ถูกต้องไหมคะ ก็คือตัวกอไก่ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนี้เป็นอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำ เราก็กลับไปดูนะคะ เราก็กลับมาดูกอไก่ กอไก่อยู่ไหน พิจารณาทีละตัวค่ะ พิจารณาทีละอย่างนะคะ นี่ไงคะ กอไก่ ซึ่งอยู่ในอักษรกลาง มิฉะนั้นแล้วนะคะ คำว่าแก้วจึงเท่ากับว่าเป็นอักษรกลางทันทีนะคะ อักษรกลางนะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าตัวอ่อนนะคะ ครูบอกแล้วว่าให้พิจารณานะคะ พยัญชนะตัวแรกของคำนะคะ ทีนี้คำที่ครูให้มา ซึ่งมันประกอบไปด้วย 2 พยางค์ ถูกต้องไหมคะ ระหว่างคำว่าตัว แล้วก็ระหว่างคำว่าอ่อน ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็น 2 พยางค์นะคะ เป็น 1 คำแต่ 2 พยางค์ ทีนี้ครูก็แยกออกมาละ พยัญชนะต้นนะคะ มีแค่ 2 ตัว คือตัวตอเต่ากับออ่าง อ่ะ ทีนี้มาเปรียบเทียบนะคะ ดูเลยค่ะ เริ่มจากอักษรกลางก่อน มีตอเต่าไหม มีค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ มีออ่างไหม มีค่ะ อยู่ตรงนี้ มิฉะนั้นนะคะ คำว่าตัวอ่อนเราจึงตอบว่าเป็นอักษรกลางเช่นเดิมนะคะ อักษรกลาง นะคะ ทีนี้มาข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็เป็น2พยางค์อยู่นะคะ แต่เป็นสระลดรูปนะคะ ซึ่งคำนี้เราจะอ่านว่าขนุน มิฉะนั้นแล้วเราจะดูแค่ตัวขอไข่นะคะ ตัวขอไข่เราก็กลับย้อนไปดูนะคะ ใบความรู้ที่ครูลงให้นะคะขอไข่อักษรกลางมีไหมไม่มีนะคะ ทีนี้ถัดไปดูอักษรสูงค่ะ อักษรสูงนะคะขอไข่มีไหมอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่นะคะทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเราต้องตอบเป็นอักษรสูงนะคะคำว่าขนุนเป็นอักษรสูงนะคะต่อมาค่ะคำที่5คำที่5นะคะค้างข่าวนะคะค้างข่าวนะคะพยัญชนะต้นคือตัวคอควายทั้งสองตัวกลับมาค่ะ พิจารณาทีละหมวดหมู่อักษรกลางมีคอควายไหมไม่มีตัดออกอักษรสูงมีคอควายไหมคะมีไหมไม่มีตัดออกสุดท้ายค่ะอักษรต่ำนะคะพิจารณาดูค่ะนี่ค่ะเจอแล้วคอควายอยู่ตรงนี้มิฉะนั้นคำว่าค้างคาวจึงเป็นอักษรต่ำนะคะเวลาตอบนักเรียนไม่ต้องแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่ต่ำเดี่ยวนะคะให้ตอบว่าอักษรต่ำอักษรสูงอักษรกลางได้เลยต่อมาค่ะสายหยุดนะคะสายหยุดนะคะพยัญชนะต้นก็คือสอเสือและก็หอหีบมาดูค่ะสอเสือและหอหีบอยู่ตรงไหนเอ่ยอักษรกลางไม่มีค่ะสอเสือและหอหีบครูเจอแล้วค่ะอยู่ในอักษรสูงนะคะสอเสือและหอหีบอยู่ตรงนี้ค่ะตอบอักษรสูงนะคะอักษรสูงอักษรสูงทีนี้เริ่มเข้าใจหรือยังนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่26นะคะอักษรนะคะไตรยางศ์สามหมู่นะคะประกอบไปด้วยอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำนะคะการพิจารณาเทคนิคง่ายๆนะคะเราจะพิจารณาจากนะคะพยัญชนะนะคะพยัญชนะนะคะตัวแรกนะคะพยัญชนะตัวแรกของคำนะคะถ้าพยัญชนะตัวแรกของคำอยู่ตรงหมวดไหนก็ให้ตอบหมวดนั้นเช่นคำว่าแก้วนะคะกอไก่คือพยัญชนะต้นซึ่งกอไก่อยู่ในอักษรกลางมิฉะนั้นคำว่าแก้วจึงเป็นอักษรกลางโอเคไหมคะถัดมานะคะถัดมานะคะแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะแบบฝึกหัดตรงนี้ข้อ4เขาบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นโยงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะทีนี้ง่ายๆเลยค่ะเขาบอกว่านะคะการที่เราจะผันเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคำเป็นเนี่ยอักษรกลางนักเรียนดูนะคะจะสามารถผันได้ทุกเสียงนะคะทุกเสียงของวรรณยุกต์ก็คือเสียงในวรรณยุกต์จะมี สี่รูป5เสียงใช่ไหมคะ เริ่มสามัญเอกโทตรีและจัตวานะคะคำเป็นนักเรียนสังเกตดูว่าถ้าเป็นอักษรกลางเขาจะผันได้หมดเลย แต่เป็นอักษรสูงและอักษรต่ำจะผันได้ไม่ครบ มิฉะนั้นคำว่าอักษรคู่ที่มีเสียงขอโทษอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง หมายถึงว่านะคะ ระหว่างอักษรทั้งสองหมวดหมู่นี้นะคะจะผันได้เหมือนอักษรกลางก็คือผันวรรณยุกต์ได้5เสียงเช่นกัน แต่ต้องมีอักษรเหล่านี้เข้ามาในการช่วยผันนะคะ ทีนี้เทคนิคการดูง่ายๆเลยค่ะ ดูนี้ค่ะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะคะ นักเรียนจะตอบคำถามในแบบฝึกหัดได้ยังไง จะโยงเส้นถูกได้ไง ดูตรงนี้ค่ะ โอเคไหม ตรงนี้นะคะอ่ะ เริ่มค่ะ ขอไข่ ขอขวด นะคะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าคู่กับอันไหน เห็นไหม คู่กับอันไหนคะ คอคน เอ้ย คอควาย คอคน และคอระฆัง คอควาย คอคน และคอระฆัง นี่นะ ครูโยงมาจากฝั่งนี้นะ คอควาย คอคน และคอระฆัง ถูกต้องไหมคะ เริ่มเข้าใจไหม ต่อไปชอชิง นะคะ คู่กับชอช้างและชอกระเชอ นะคะชอชิงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ คู่กับอะไรชอช้าง ชอกระเชอ อยู่ตรงนี้ค่ะ โยงเลยค่ะ เอาไม้บรรทัดโยงนะคะ อย่าลากเส้นเหมือนครูนะคะ โอเค ที่เหลือฝากไปดูเองนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะถามครูในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปของวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ